ทักทายสบายดีจากประเทศอังกฤษมือหนีบิพาทุกคนไปซูเปอร์มาร์เก็ตเอเชียไปเบริรงนน้ำกันทุกคนว่าอาหารเอเชียอาหารบานเฮาเนาะมันสีมีราคาสูงบันไดเนาะราคาถึกราคาแพงแบบได้เลยไปเบริรงนน้ำกันเนาะทุกคนนี่จะเริมมากกัจะเห็นภาคบงเนาะเห็นหมักช่วงอกเห็นหมักริกเนาะทุกคนแล้วก็จะมีหมักมหาเนาะ แล้วก็จะมีหัวสิงไข่หรือวัตถาไคท์นั่นเองทุกคนเนาะนี่จ้าเนาะซึ่งวัตถาไคก็ราคาอยู่ที่หนึ่งจุดเจ็ดสิบเก้าเพาเนาะก็ตกเป็นเงินลาวล้าก็จะอยู่ประมาณสามสิบหกพันกีบเนาะส่วนมักพริกเนี่ยทุกคนมักพริกแดงแบบนี้ดนะจ้าทุกคนสองพาหกสิบสี่เนาะตกเป็นเงินลาวก็จะอยู่ที่ห้าสิบสี่พันกีบนะจ้าทุกคนนี่เป็นหมักทวงอกเนาะหมักทวงอกนี่ถือได้พี่น้องหมักทวงอกราคาโบหอดเพาเนาะส่วนจุด ปดสิบหากัะประมาณสิบเจ็ดพันกีบทุกคนนี่จ้ะมักทวงวงอกเนาะต่อมากก็พาทุกคนมาเบิ่งพักโบงเนาะพักบบงกะจะอยู่ที่าสามพ้าวเศร้าเก่าเนาะก็จะตึ๊กเป็นเงินกีบก็บจะอยู่ที่ประมาณหกสิบหกพันกีบต่อมากก็จเป็นมักฮุ่งมักฮุ่งกะอยู่ที่เก่าพ้าวสิบสองเนาะตกเป็นเงินกีบก็บจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งแสนแปดสิบสามพันกีบทุกคน แต่ละหน่วยกะราคาถือราคาแพงต่างกันทุกคนแต่กับบรุษราคาหนึ่งแสนปลายขึ้นเมื่อจ้าเนาะก็จะมีพักบัวพักหอมปอบเนาะทุกคนส่วนพักบัวอ่ะน,นี่เลยทุกคนพักบัวกับศูนย์จุดเจ็ดสิบห้ากับประมาณสิบหกสิบเจ็ดพันเนาะนี่ก็จะเป็นหมากกระทินหมากระทินทนในแพงแห้งพี่น้องหมากกระทินสองพาสิบเก้าเนาะตกเป็นเงื่อนกีบกับอยู่ที่ประมาณสี่สิบสามพันกีบพูน่ะทุกคนเนาะน,นี่ทุกคนก็นจะมีหมักเครือหมักแข็งก็มีเด้ทุกคน ก็มีร้าอย่างอยู่ได้นี่มะเขือทุกคนมะเขือกะสีเผาปลายเนาะสีเผาเก่าตกเป็นเงินก,กีบก็ประมาณ8ปดสบสองพันกีบพี่น้องนี่ก็จะเป็นมะแข้งมะแข้งก็สองเผาสามสิบเก่า 39. ตกเป็นเงินก,กีบก็ประมาณ4ี่สิบแปดพันกีบทุกคนนี่ก็จะมีทุกคนใบอันนี้นะทุกคนใบเตยทุกคนเนาะนี่ใบเตยกะตกอยู่ทีราคาเท่ารดพี่น้องห้าราคาบุห็นลำใบเตยก็ได้ ก็จะมีลายอย่างอยู่เด้ทุกคนนี่หัวใส่เท้าเนาะแม่หัวน้อยน้อยทุกคนวันหน่อยกันอย่างหนึ่งเผ้าปลายเนาะหนึ่งเผ่าปลายกับประมาณซาปพันกีล่ะจ้าทุกคนเนาะก็จะมีหัวหน่อยหัวใหญ่ก็ตามราคาเลยจ้าทุกคนตามน,ำน้ำหนักเนาะที่เขาจะสั่งเบิ่งแฟนข่อยมาแต่ละเถอบปลืมก็มีญี่ปุ่นเพิ่นเพิ่นมักแห้งเนาะมาแต่ละเถือมาซูปเปอร์มาร์เก็ตเอเชียนะแมนหอบเมื่อหอบมีญี่ปุ่นนี่เมื่อ น,นี่ก็จะเป็นพักกวงตุงเนะาะส้ำผ้าแปดสิบเก่ากประมาณเจ็ดสิบแปดพันเนาะเป็นเงินกีบเนาะพักกวงตุงนี่นะทุกคนก็จะมีหลายพักอยู่ทุกคนเป็นพักกวงตุงพักกาตินมีสิพักบ่งพักอันนี้ก็มีหลายอยู่ด้วยทุกคนอันนี้ก็เป็น,นพักกาดเนาะพักกาดอันนี้ก็ส้ำเผ้าปลายเนาะสามผ้สา ه, สี่ผ้าทุกคนก็อิงตามนำนักของพักเนาะก็จะประมาณนี้ทุกคนแต่ละทงที่ทุกคนเฮงกะหาอะไรเป็นเงินกีบก,ก็ประมาณ เฮ็ดสิปลายพัดขึ้นเมื่อเนาะนี่ก็เป็นพักบงเดิทุกคนกับมือซื่ออีนยังเนาะทุกคนพักบงกับสามเผาปลายนะจ้าทุกคนนี่เนเฮ็ดเค็มเฮ็ดเค็มนี่ท้งหนึ่งสองเผาเนาะสองเผากับทงหนึ่งประมาณสี่สิบพันกี่หยิบเนาะกัดจะมีเฮ็ดเค็มเฮ็ด ลายยางนี้ทุกคนก็จะมีเห็ดลายยางแดเนาะก็จะมีมักพริกเนาะมกพริกแต่ละอันก็ทงที่คนเห็นนี่ก็ทาปายขึ้นเมื่อเนะมักพริกอันนี้ก็คือบกแพงปันไดเนาะเพราะว่ามแต่ดอนมีแมตรเผาปลายเผาปลายเนาะมันสิมาแพงมกพริกตัวนี้ทุกคนมกพริกเผ็ดนี่นะมกพริกอันนี้ก็สองเผาปลายเนาะสามเผาผักหอมปอมผักบัวนะผักหอมปอมก็บกคือผักหอมปอบบาเห้าวนะทุกคนผักหอมปอบบาดห้ามันจะมันจะหอมเนาะแต่ผักหอมปอมอันนี้มันบ่ค่อยหอมปันไดนะทุกคน มัคือพระหอมปลอมบานเท่านาะพระหอมปอมบานเท่าคือว่าเขาจับขึ้นมามันก็นยังมีกินโซ่ขึ้นมาใสาด่ดังแล้วเนาะแต่ว่ามันบมีพวกพักขอผักคะยังเดือพี่น้องนี่ผพักเทียมเนาะผักกระเทียมเนี่ยเป็นผักกระเทียมจีนเนาะผักกระเทียมหัวใหญ่น,นะทุกคนก็จะมีลายยางอยู่ด้วยทุกคนอันที่ทุกคนเห็นตัวนี้เนี่ยจะเป็นมักซาเวอรม์มักซาเวอร์ให้แต่เอื่อนมักซาเวอร์เนาะส่วนว่าให้เนื้อเข้าเอื่นหมากอีซังเนาะทุกคน ขอ่อยก็บงหูเนาะว่าเขาจะเอิอนหมากยังแต่ว่าให้ไตเ่เอือนหมักเสบย์นะทุกคนหน่วยหนึ่งกะบดอนป้ายนาเน,เนา,นากะกัตกเป็นเงินบาทเท่ากับยูทีประมาณซาไปพันเน,ะน,น,หน,หนานะาาาาานาทุกคนหมักม่วงหมักม่วงกะบหนึ่งพาา่าวป้ายเนาะตกเป็นเงินบาทเท่ากับยูทีประมาณซาสีสหพันธ์นะตัวหน่วยหนึ่งนะทุกคนก็จะมีผักกาดผักกาดข้าวเนาะทุกคนในเดย์พักกาดข้าวส่วนผักกาดข้าวนี่กะบ่แพงปานใดทุกคนกะ ประมาณ1นึ่งพาแปเก่าต๊เป็นเงินบาทเท่ากาับเกือบ4ี่สกีบเนาะมักมหะมักมหะอยากแพง,งู่ได้พี่น้องสามพาวปลายเนาะกับประมาณ6 10, 000, กเจ็ดสิบพันกีบลบรเด้เนาะนี่แหละเป็นพวกอาหารเอเชียนั้นเป็นแพงทุกคนแต่ว่าถ้าเป็นอาหารบ้านเขาเนาะทุกคนเป็นบริได้แพงเลยเนาะต่อมาเขาก็จะพาทุกคนมาเบงซ้นนี่ทุกคนเป็นซ้นแซ่แคนงนะก็จะเป็นลูกซีดเนาะจะมีลูกซีนป้าลูกซีนงวลูกซีนมูเนาะคอยกาเห็นข้าจเจ้ารีวิวใน a c e b o o k นะทุกคนแบบ ข้าเจ้าเห็ดปิ้งลูกซีดเนาะจำก้าวหนำแจวแบบแซ่บๆไปเสียนะโอโ้ขอเลยขึ้นแบบน้ำลายไหลนะพี่น้องก็อยากกินเนาะก็เลยชวนแฟนแบบพาขไปหาอาหารเอเชียแน่ไปซูเปอร์เอเชียแน่เออถ่ากับผพ้ามาเนาะแต่ละเทือกอับ่บคอยคัดเดี๋ยวว่าแต่เ้าอยากไปไซเนาะเพิ่นกับผพ้าไปเนาะแต่ว่าหฮากบับโบหูว่าสีเหลือกเอาแนวใดนะทุกคนเพราะว่าโดยชวนตัวขออยู่ประเทศล,ลาวของเขาบ่ค่อยได้แต่งกินพี่น้องพอขอขแต่งกินบบเป็นเนาะส่วนไลยกบับโคคอยได้เฮ็ดกินเดน้ะ คือ,อยูบาดเนาะยูนป่าอยู่ปักเซนก็เป็นเอือยแล้วเป็นคนแตงกินเนาะขันมาายูเมืองโค้งกับเป็นพอแล้วเป็นคนเห็ดกินเนาะพอค่อยเฮ็ดกินบ่แซบแล้วขาจะบ่ยอยค่อยเห็ดเนาะเวลาข่อยเห็ดกินอยู่ล่านะทุกคนบ่เข้มกระสมค่อยเข,ข,อขอบูหวัวเป็นอีหยังเนาะเพราะว่าเฮาบ่บข่อยแต่เห็ดกินเนาะ <c oughs> ส่วนอาหารลักที่ว่า่อยมากเห็ดกินดุๆูอยู่เล่านะ <c oughs> เป็นตามปักหุงอมันเป็นอาหารเลิศรุงข่อยแี่ข่อยเห็ดเป็นนะทุกคนก็คือเห็ดง่ายแน่น่ะเ้อทุกคนอันนี้ก็จะเป็นสีนแกนะเนาะเที่ยวขาาจับสลด์สลด์ไว้เนาะ ตัวน,นี้แพ็กหนึ่งอ่นสีผ้าป้ายหาผ้าเนาะแพ็กหนึ่งกะคือสีผ้าป้ายนี่กะมันก็เกือบหาผ้ากะตกเป็นเงินบานเท่ากะจะประมาณแพ็กหนึ่งสองแสนกีบทุกคนแต่ว่าหลายคนจิท่ามาว่าแกแสบบอบอกตามตรงเลยเด้อทุกคนข่อยเขาบ้เคยกินเนาะเพราะว่าอยู่ฟ้าลยนะข้าเจ้าเรียงเนะเาะข้าเจีเรียงแกแล้วพ่อแม่แฟนขา้าเจียบกินสช่นะหข่อยก็เลยเออข้าเจีบกินเท่ากับบกินน้ำเขาสินะที่จริงเขาก็บริหารเทาบอ่อยกินเนอกทุกคนแต่ว่าข่อยกะ ขวากผกพันกับแกะน้อยู่กับแกะมากขากลินกับแกะสินะขาก็เลยเออบกินและบ่อยากสินะเข้าก็เหลือกินเนี่ยอื่นไปเนาะก๋กินเป็นสินหมูสินไก่สินงวเนาะต่อมาก็จะเป็นโซนผวกอาหารทะเลเนาะอาหารทะเลก็คือที่ทุกคนเห็นก็จะมีปลาหมึกเนาะมีปลาหมึกมีปลามีหอยมีอช้างลายยางอยู่เด้ทุกคนเนาะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตจีนเนาะตอนที่ข่อยมานนี้เนาะ ตัวเมืองที่ข่อยยู่ไข่สุดนี่ค่ะเป็นนิวคาโซหรอเนนิวคาโซนี่มันก็นจะเป็นตัวเมืองที่ว่ยาใหญ่ในขอบเขตที่ว่าข่อยอยู่นี่จะมีปูนาทุกคนนี่เด้ทุกคนเป็นปูหน้านะทุกคนเออมีมีปูเซยทุกคนขอ่นนนอยม,มาสุดหนาหันบ่มีปูมาสุดนี่ยังเห็นปูเนาะมันจะมีปูทะเลแต่วามากืลยนี่เห็นปูหน้าพี่น้องราคาก็ยากแพงอยู่ได้พี่น้องปูหน้านะทุกคนหาผ้าวปลายเนาะตกเป็นเงินกกีบกับประมาณแสนปลายพอได้พี่น้องเออเนะะกับแพงยู่เนาะ นี่ก็จะเป็นปลาหมึกนี่เดี๋ยวทุกคนมาเห็นอันนี้ทุกคนกุง้งเออกุง้งกุ้งไปปปูงบา้านเฮานะทุกคนกุ้งแม่น้ำฮะนะกุ้งตัวน้อยๆเนาะโบเป็นกุ้งตัวใหญ่เนาะกุง้งแบบคือเฮาไปสอนอยู่ตามหวยน้องคลองบึงนะจะเห็นกุ้งแบบนี้เนาะราคากระโบแพงไปได้ทุกคนสองพา,ายเนาะนี่ก็จะมีปูแบบนี้ที่ข้าเจ้าเรียนเป็นแถวเนาะชนปูทุกคนเห็นเด้ปูสามพาเอ้ยโบแม่หาพาทุกคนหาพายเส้าหาเนาะ หาผ้าซ้อหากระแ้นป้ายพี่น้องตกเป็นเงินบาทเท่ากับแน่มีปลาดุกนาทุกคนเนาะภาษสร้างกฤษเขาจะเห็นวแคดฟิตนะจ้าเนาะปลาดุกเนาะเดี๋ยวทุกคนก็จะมีราคาที่เขาจาโซ่ามหันเนาะก็จะมีหาผ้าหกผ้าเนาะกับประมาณแชนหนึ่งแชนป้ายเนาะตกเป็นเงินกี่บาทเท่าเนาะเขาก็จะมาโซนนี่ทุกคนนี่จะเป็นเฮดหูหนูเออคอยมาแต่ละเทื่นนะบบคอยเห็นเนาะแต่ว่าเป็นนาะเขาบอร์ในเบอรละเอียดบ่เนาะกับสองผ้าป้ายเนาะสองผ้าหกสิบเก่ากับตกเป็นเงินกับประมาณหาสิบพันกี่เลยทุกคน ก็จะมีซอสอีกอย่างต่างๆเนาะจะมีเป็นซอสเกาหลีเนาะซอสเหล้ากับบุ๊มีิ๊มเราคิน้องส่วนแรกอาหารเหล้าแบบเข้าวแตบบ่จะเป็นเมกอินเหล้าเบุค่อยเขาเนาะจะมีอันเมกอินไทยแลนด์ไซน่าโคเรียเจแปนเนาะก็จะไหมของไทยกับมิลาอยู่เนาะแต่ว่าตอนที่ข่อยม่านี่ก็คือข่อยมาหลายคนวะบีเทียมเนาะข่อยก็เลยลองมาเลาเะฮาบเีเทียมเนาะข่อยก็เลาะเลาะทำห่างนี่ก็บุ้เห็นเลยทุกคน มอเห็นมีบีเทียมคือหลายทุกคนบอกนะอยากกินมาเพียนะหลายคนก็ว่ามันบกคมกับห้าสื่อบีเทียมมาใส่เนาะแต่ว่าซูปเปอร์มาร์เก็ตที่คขอยอามาเนี่มันบอมีบีเทียมพี่น้องเนาะมันบอกคืออันอยู่ต่างประเทศนะคืออยู่อเมริกาเนาะอยู่อเมริกามันคนล่าอยู่ยเนะคนไทยอยู่รพอสนัก่ก็คืออาหารอยู่อเมริกามันจะ มันจะมีจะมีร้ายเนาะนี่เดทุกคนคกหลายคนว่าคกคือมหาคกที่มันดีๆคกเฉียมันใหญ่ๆมันโบมีทุกคนมันมีแต่คคกแบบนี้เนาะพอะน้ดมันกะบบมี่ิสี้ยนเลือกเด้ยทุกคนมันกะยิงตามสภาพเนาะมันมีอียังเขาก็ใส่อันนันเนาะคือคดดกนี่กะเดียวทุกคนคกหน่อยหาผ้าเนาะคกใหญ่ให้มันสามสิบหาผ้าเนาะคกหน่วยเดียวเนาะทุกคนตกเป็นเงินกับประมาณเจ็ดแสนป้ายเนาะเกือบแปดแสนนะทุกคนคกตัวที่คอยซื้อเมื่อสุดก่อนนะทุกคน ก็จะมีผวกไม่ทองไม่ทู่พวกมอถวยแหกแต่กระโปงก็มีร้ายยางอยู่ด้วยทุกคนนี่เนาะคอยกระพา่าทุกคนมาเลาะเบิ้งน้ากันเนาะรลายคนที่ท่าว่าอาหารมันแพงบ่สันจังส่กะให้ทุกคนเบิ้งน้ากันเนาะแล้วก็พิจารณาไปน้ากันว่ามันแพงบ่หรือมันถึงเนาะคอยก็ว่ามันกับแพงอยู่ด้ทุกคนเป็นอาหารเอเชียเนาะแต่ว่าถ้าเป็นอาหารบ้านเข้าแล้วก็บ่บแพงนะทุกคนเทียบใช้ค่าข้องสีบ,บานเข้านั่นก็คือบ่แพง เด้อทุกคนซูเปอร์นี่ก็มีทุกคนซูเปอร์อาหารแซ่บนะทุกคนนั่นคือแปลงน,นวลเรือพงสลุดนะทุกคนราคาก็ตามนี้เลยเนาะนีน่ก็จะมีพวกเป็นมะเงาะดองเนาะมะเงาะกระป๋องนะทุกคนมะเงาะหมักดินจีราคาก็สามเผาสองเผาก็จะมีปานตามนี้เลยเนาะทุกคนนี่จะมะเผากะทินะเนาะหรือว่ามะเผาสาวกาอก็จะสามเผาปลายสี่เผาก็ประมาณกองละแสนชานมไข่มุกทุกคน อเออนี่ทุกคนน้องใหม่ก็มีได้ท <man qualified gucken swear> ุกคนใครอยากินแกงน้องใหม่ก็มาเอาน้องใหม่อยู่นี่ก็ได้เนาะแต่ว่าน้องใหม่กะจะบเป็นน้องใหม่สดเนาะจะเป็นน้องใหม่ดองสินะเออสําหรับใครสีอยากแกงน้องใหม่กะสมัตมาเอาอยู่นี่ได้เนาะแต่ว่าให้มันแสบคือบานเห่าเนาะกะคือสิบบแสบสมานเฮ่าเลยเนาะพี่น้องแต่ว่ามันก็สมาตแก้ไขได้อยู่เนาะสําหรับใครที่ว่าคิดหอดแกงน่อไหม่เนาะก็มาเอาอยู่นี่ไปแกงเนาะแล้วก็จะมีอีกคนเข้าเนี้ยวเนาะ เขาเหนียมันจะเป็นของไทยเนาะนําเขามาจากไทยนีย่ทุกคนสามพาว่่สามหาเนาะตกเป็นเงินกับประมาณหกสิบปลายพันเจ็ดสิบพันเนาะน้ำป่าทุกคนน้ำป่าก็มีเด้อเนาะบ่ต้องยาเนาะบ่บ่มีบ่มีน้ำป่าให้กินเนาะราคากับสองพา,าย่่สองพาวปลายกับเกือบสามพาวกับประมาณห้าสิบพันนี่แหละทุกคน ก็จะมีร้ายซอดร้ายยี่หอยเห่าเลือกอยู่ทุกคนเนาะสำหรับให้ทีมาอยู่เมืองนอกแลลวก็เอ,ออย่านวบมีอีกยังกินเนาะแต่ที่แหลกของก็อยานบบมีอีหยังกินอยู่ทุกคนเพราะว่ามาหาอาหารเอเชียกะมีมีพ่อให้เห่าได้เเลือกอยู่เนาะกับบ่หลักร้ายคืออยู่บ้านเห่าแต่ว่าก็สมารถทดแทนกันได้อยู่เนาะดีจ้านำสวมสายสู้กับมีจ้าทุกคนเนาะร้ายคนกระทามะ กินอาหารฝรั่งเน่มันกระเสบคือการบอ่อกระเส็บยูพี่น้องแต่ว่าอาหารฝรั่งมันบวยูท้องก้อนาะเพราะว่าเฮาเคยกินอาหารเอเชียเฮาใหญ่มากับอาหารเอเชียเนาะส่วนร้ายของกับบุคอยได้กินอาหารฝรั่งเด้่ทุกคนปลาแดกเนาะปลาแดกก็จะมีแต่ปลาแดกพันธุ์ไทยเนาะละสิงหนี่มันบ่มีสิทธิ์เลือกเด้อทุกคนเนาะปลาแดกมันมีซัมีิก็เอาซัมซิมี่เนาะทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก่ะพาทุกคนมาเบิ่งซุปเปอร์มาร์เก็ตเอเชียเนาะ ่านนี่ก็จะเป็นน้ำจิ้มซุกี้นะทุกคนเป็นของกาเด็กสมบูรณ์บาทุกคนกาเด็กหน่อยอุอ้มขวดนะทุกคนหาผ้าปายเนาะนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในซูเปอร์มาร์เก็ตเลยจ้าทุกคนเนาะซึ่งราคาใส่ใจของเฮาที่เฮาใส่ไปในมือนี้เนาะเก้าสิบหกผ้าเจ็ดสิบแปตกเป็นเงินกีบกะเกือบสองลานเลยจ้าทุกคน